สำนักวิทยาศาสตร์การกีฬากรมพลศึกษา มีหน้าที่รับผิดชอบในการพัฒนาสมรรถภาพทางกาย และสุขภาพของประชาชน โดยใช้หลักวิทยาศาสตร์การกีฬา จึงมีการจัดโครงการอบรมด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา และเทคโนโลยีทางการกีฬา เพื่อการพัฒนาสมรรถภาพทางกายของประชาชน โดยเป็นการให้ความรู้ ความเข้าใจ และฝึกทักษะด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา ตลอดจนการรักษาสุขภาพของประชาชนในด้านต่างๆ จึงจัดการอบรมให้ความรู้แก่ประชาชนขึ้น สำหรับการอบรมในครั้งนี้ สำนักวิทยาศาสตร์การกีฬาได้จัดการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการตรวจมะเร็งเต้านม และการเต้นเพื่อเต้า โดยเป็นการผสมผสานท่าการตรวจเต้านม และการเสริมสร้างกล้ามเนื้อหน้าอก กับการเต้นแอโรบิก เพราะเล็งเห็นว่ามะเร็งเต้านมเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ผู้หญิงเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ซึ่งเนื้อหาในการอบรมบอกถึงการสังเกตอาการ การตรวจสอบ ขั้นตอนการดูแลในระยะการรักษาตัว ขั้นตอนการดูแลหลังจากผ่าตัด เทคนิคเลือกใช้ชุดชั้นในที่ถูกต้อง ปิดท้ายการอบรมด้วยการบริหารร่างกายในท่าต่างๆ ในรูปแบบของการเต้นแอโรบิก
คือต้องบอกได้เลยนะคะว่ากรมพลศึกษาเนี่ยโดยสำนักวิทยาศาสตร์การกีฬามีภารกิจหลักในการส่งเสริมการออกกำลังกายของคนทุกเพศทุกวัย โดยเราเล็งเห็นว่าการดำเนินชีวิตของคนในปัจจุบันเนี่ยมีการนำวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้ในหลาย ๆ ด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินการหิ้วของ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญกับชีวิตประจำวันสำนักวิทยาศาสตร์การกีฬาก็เลยมีแนวคิดที่จะเผยแพร่ความรู้ ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาสู่ประชาชน ครั้งแรกนี้เราเป็นเรื่องของการตรวจมะเร็งเต้านม และการออกกำลังกายเต้นเพื่อเต้า โดยเรามีแนวคิดว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยถือเป็นสาเหตุหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับผู้หญิงที่ทำให้เกิดอันตรายได้ เราก็เลยมีการเชิญชวนผู้เข้าอบรมมาตรวจเต้านมที่ถูกต้องด้วยตัวเอง แล้วก็เราก็สอนถึงวิธีการออกกำลังกาย ที่เป็นการป้องกันหรือเสริมสร้างให้มีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าอก แล้วก็ช่วยในการเสริมสร้างสำหรับคนที่เป็นมะเร็งเต้านมหลังผ่าตัดแล้วว่าควรจะออกกำลังกายอย่างไร
โครงการอบรมด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาและเทคโนโลยีทางการกีฬา เพื่อการพัฒนาสมรรถภาพทางกายของประชาชน เป็นการเปิดให้ประชาชนเข้าร่วมอบรมฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่าย เป็นการสนับสนุนให้ประชาชนหันมาดูแลสุขภาพ และออกกำลังกายกันมากขึ้น